ครับสวัสดีครับ วันนี้มาเจอหน้างานไซต์งานในโรงไฟฟ้าครับ งานแคบๆสั่งพ่วงใหญ่ๆมาเลย <laughs> เอาให้เขาได้เหรอ แน่นอนเถอะวะ สุดยอดสุดยอด สุดยอดมาก ตั้งลำไม่ไอ้ เอาทีเลย ให้เข้าเลยตี <laughs> ไม่ใช่หมูหมูครับ เดินหน้าเขาบ่ได้เลยบ่ เดินหน้าบ่ได้เลย
เมื่อวานมา เลี้ยวไล่ล้อมกัน
บ่ โอ้ ผมเดินหน้าด้วยผมบ่ถอยด้วยผมแพ้ว่าเป็นเด้แข้งใส่
ไปยากกันแล้ว
โอ้แข้งใส่เลยเนี่ย เขากรีดเขาเจ้าว่าแตกวะล่ะ ถอยตรงไปเลยเปียง ยาวไปเลยครับ โอ้โห หน้างานเล็กๆไมคโครเยอะๆ